สวัสดีครับผมเด็กชายวัชรพงศ์ติบครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายอนุสรณ์จิตาครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสุวิชาดันตา
สวัสดีครับผมนายวรเมธชัยวรครับ
วันนี้นะครับผมเราก็จะมานำเสนอระบบนิเวศกันนะครับผมดูหน้าตาของเจ้า กระต่ายน้อยนะครับ นี่นะครับผมก็เปิดมาก็จะมีหน้าหนุ่มๆหล่อทั้งหลายนะครับแล้วก็เปิดมาอีกก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับระบบนิเวศบนบก นะ ซึ่งผมก็จะมาอธิบายเลยนะครับผม ซึ่งระบบนิเวศนะครับผมเป็นระบบนิเวศที่ปรากฏอยู่บนโลก บนพื้นที่ต่างๆ ปรากฏใช้ ใช้ลักษณะเด่นของพืชเป็นหลักแบ่งแบ่งซึ่งขั้นไป ปัจจัยสำคัญสองประการคืออัน อันอุณหภูมิและปปริมาณน้ำฝนทำให้พืช พืชพันธุ์ต่างๆแตกต่างกันระบบนิเวศบนบก นั้น พอแบ่งออกได้ดังนี้นะครับ
โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งระบบนิเวศทุ่งหญ้าเป็นระบบนิเวศที่มีพืชตระกูลหญ้าเป็นพืชเด่นนะครับ และ ระบบนิเวศที่สองนะครับ เป็นระบบนิเวศทะเลทราย เป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกน้อยกว่าปริมาณ การระเหยน้ำแต่บางพื้นที่ อาจมีฝนตกบ้างเล็กน้อย ก็จะมีหญ้าเขตแห้ง
โดยชั้นที่สามนะครับจะเป็นระบบนิเวศเกี่ยวกับในน้ำนะครับผม ระบบนิเวศในน้ำเป็นสังคมของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำสังคมของสิ่งมีชีวิตจะขึ้นอยู่กับลักษณะและสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตนั้นอาศัยอยู่ ระบบนิเวศในน้ำจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ระบบนิเวศทางทะเลและระบบนิเวศน้ำจืดครับ
นี่คือภาพประกอบทั้งหมดนี้ครับ
เราขอจบที่คำเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามช่อง X ยิง ที วี ด้วยนะครับ
สายก้นก้นเหนือสายป่วนนะครับอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย